เตรียมพบกับปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เหนือการคาดเดา True AF เก้า เกินคาดคอนเสิร์ต
ถ้าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของไอซ์ใช่ไหมคะ
อยากให้เวทีนั้นเป็นเหมือนเวทีของก้องเลยครับ
แล้วก็อยากจะขึ้นสลิงร้องเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่อยากขึ้น
full option เยอะๆ ดูแบบว่าแตกต่างจากตัวเองไปเลย
อยากให้เป็นอลังการสวยๆแบบ
อยากจะโชว์เต้นให้มันแบบสะบั้นหันแหลกไปเลย
ร้องนี่ยังเทพอยู่แต่เต้นก็จัดเต็ม
ความแปลกใหม่มีแต่ความตื่นเต้น
อยากให้คนดูแบบเต็มฮอลล์
แทบลงไปดิ้นพรากพรากพรากเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยแล้วกัน
เซอร์ไพรส์ครับ ชัวร์ป้าบครับ
ครั้งแรกในชีวิตกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบ คนธรรมดาเดินดินจะก้าวเป็นศิลปินบนเวที ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ Impact Arena เมืองทองธานี
ก็ที่อยากเห็นก็จะเป็นพวก การแสดงอยากเห็นแบบที่มันเหมือนกับอินเตอร์ go inter ที่เหมือนที่ต่างประเทศเขาทำกันนะฮะ
ร้องเพลงเพราะอยู่แล้วใช่ไหมครับผมอยากเห็นการแสดงของเขาครับ
ครับอยากเห็นพัฒนาการของน้องแล้วก็อยากเห็นความสุขบนเวทีครับ
ผมฮะอยากเห็น AF เก้า ตีลังการ้องเพลงนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าโชว์สเต็ปอะไรก็ได้ที่ไม่เคยเห็นอ่ะหรือว่าไปฝึกกายกรรมมานิดนึงแล้วก็เล่นกายกรรมไปด้วยร้องเพลงไปด้วยหรือว่าเล่นมายากลไปด้วยร้องเพลงไปด้วยเออทำอะไรอย่างนี้บนเวที เอ เอฟ ก็น่าสนใจดีนะฮะลองทำดูสิครับผมจะติดตามแบบว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงอย่างเหนียวแน่นเหนียวหนึบเลยล่ะ
อยากเห็นอะไรเหรอครับ เอ่อก็คงจะเหมือนเพื่อนๆนะครับอยากเห็นแบบความเป็นตัวตนที่ชัดเจนของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับผมก็แล้วก็อยากให้ทุกคนเต็มที่กับมันสนุกกับมันอะไรเงี้ยครับผม
ความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเพลง เอ เอฟ เนี่ยคือเป็นสไตล์ที่ใกล้ๆกันหมดเพราะพอดีคนค่อนข้างโปรดิวเซอร์คือเป็นคนแต่งคนเดียวกัน ผมอยากเห็นน้องๆเนี่ย เอาเพลงของตัวเองมาที่เราที่เขาแต่งกันเองครับที่เป็นตัวเขาเองจริงๆอ่ะผมว่าบางคนเนี่ย ใน เอ เอฟ จริงๆบางคนก็ยังแบบยังไม่เป็นตัวเองมากเท่าไหร่สักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอยากเห็นอะไรที่เป็นตัวเขาเองจริงๆที่แบบแต่งเองร้องเองเล่นเอง เพราะว่าทำให้แบบ เอ เอฟ รุ่นหลังๆเนี่ยจะได้ก้าวกระโดดไปเหมือนรุ่นพี่แบบพี่ว่านพี่ออฟอะไรอย่างงี้บ้างครับ
ก็อยากเห็นความตื่นเต้นในความเป็นตัวตนของ เอ เอฟ เก้า ว่าตอนที่เขาอยู่อยู่ในบ้านแล้วผูกพันกันแล้วแบบมีประสบการณ์มีอะไรอยากให้เขาระบายออกมาอยากเป็นตัวตนของตัวเองครับผม
ก็คอนเสิร์ต เอ เอฟ อยากเห็นเป็นเพลงยุค เจ็ดสิบ อะไรเงี้ยครับพวก The Beatles อะไรอย่างนั้น เนี่ยยังไม่เคยเห็นเขาทำอย่างนั้นกันครับ
อยากเห็นคือถ้าถ้าเปลี่ยนสไตล์ได้คือผมชอบโชว์นี้มากนะแต่คือถ้าเขาอนุญาตให้เด็กๆเขียนเพลงของเขาเองแล้วก็คือผมชอบดูงาน original ครับคืออยากเห็นแบบเพลงของพวกเขาเองแต่งเองถ้าเล่นดนตรีเองได้ก็ดีคือผมเป็นคนชอบศิลปินฮะ
อย่า ลืม ติดตาม คอนเสิร์ต
เก้า
เกินคาด ของพวกเรานะครับ